สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปตัวเลขนะครับของช่อง ก็จะเน้นไปที่ตัวเลขวันสำคัญของรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลที่ 10 นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับที่ออก 503 ก็ผมก็ใช้วิธีการดึงมาจากพระบรมฉายาลักษณ์นะครับที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พศ 2503 นะครับ จะใช้เหตุการณ์เดียวกันนะครับมาเปรียบเทียบกับงวดนี้นะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบของรัชกาลที่ 9 แล้วก็รัชกาลที่ 10 ในเหตุการณ์เดียวกันนะครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ถูกอัปโหลดขึ้นในวิกิพีเดียนะครับ มาดูรัชกาลที่ 10 นะครับ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศ 2017 นะครับ ถ้าเปรียบเทียบเป็นปีพศก็คือ 2560 นะครับ ก็จะใช้เหตุการณ์เดียวกันนะครับ จัดสรุปตัวเลขกันเลยนะครับ ทั้งตัวเลข 3 ตัวแล้วก็ตัวเลข 2 ตัวแล้วก็ตัวเลขสูตรนะครับ มาดูกลุ่มตัวเลขเน้นในวันสำคัญนะครับ ก็จะเน้นไปที่ 560 710 720 ตัวเลข 2 ตัวนะครับ 79 88 26 29 60 76 นะครับ เลขสูตร 3 ตัวนะครับ เน้น 905 543 788 786 แล้วก็กลุ่มรองที่เป็นเลข 3 ตัวนะครับ ในวันสำคัญก็คือเลข 514 926 960 903 910 นะครับ แล้วก็มีตัวเลขในใจนะครับที่ชอบในงวดนี้นะครับของตัวผมเองนะครับก็คือเลข 506 นะครับ แล้วก็เลข 2 ตัวที่คัดมาจากสูตร 2 ตัวก็คือเลข 79 กับเลข 76 นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ ดูแล้วก็พิจารณาด้วยตัวของท่านผู้ชมเองนะครับ ถ้าชอบเลขตัวไหนค่อยนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โชคดีกันทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ